ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง ไม่ออก ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง บ้านฉันมีความสุขตอนสุดท้ายตอนที่สี่นะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ตอนที่สี่เลย
เออเออพอ มีเสียงรบกวนขออภัยนะยายชาติออกกำลังกายอยู่ตรงนู้นนะทุกคนเห็นปะ เห็นไหมทุกคน
ขอย้ำอีกทีว่า
เออ
มีคนออกกำลังกายนะคะ
นั่นแหละ นี่ เออฉันอาบน้ำเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปนั่งรอระหว่างซักผ้าก็แล้วกันนะ ตื้อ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  สามชั่วโมงสิบห้านาทีผ่านมา เอ้ยมันเลยมันจะดังเนี่ยเครื่องซักผ้าเสียหรือไง เออ
เฮ้ยเพลงคุณนี่บีบี้
เออ ซื้อเอาไปตากก่อนนะคะ
เอาไปตักกันติ้งติ้ง เป็นงานแต่
เอ้ยเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอไปนั่ง ตรงนั้นก่อนนะ นั่งนั่งดีกว่า เออ
ใส่ถุงขยะทำไม
เออสามชั่วโมงผ่านมา
สามชั่วโมง
เอ้ยมันผ่านชั่วโมงอะไรเนี่ย ฉันมานั่งรอตั้งแต่เมื่อคืนแล้วปุ้ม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 
เฮ้ย
อ้าย ดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟ ดอกไม้ไฟ ดอกไม้ไฟสวยจังเลย
ดอกไม้ไฟ
ดอกไม้ไฟ
ไม้ไฟสีเหลือง
ดอกไม้ไฟ ดอกไม้ไฟ ดอกไม้ไฟสวยจังเลย
ดอกไม้ไฟ
จบแล้วนะคะ ตอนจบแล้ว ถ้าใครยังไม่ดูตอนจบเนี่ยกลับไปดูหนึ่งและสองและสามและสี่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย
กระเป๋า